กลับมาอีกครั้งกับผลิตภัณฑ์ของรวยด้วยเกษตร ผมคำรณบริสุทธิ์ครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทย คุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่เจอกับปัญหาต่างๆ เหล่านี้
ข้าวดีดข้าวเด้งข้าวหางข้าวนกข้าวแดงข้าวลายเป็นชื่อเรียกของข้าววัชพืชที่สร้างปัญหาขึ้นในแปลงนาของคุณ
วันนี้คุณสบายใจได้ เพราะเราขอแนะนำ
หัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรหัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นเป็นน้ำหมักของกลุ่มจุลินทรีย์ที่ผ่านกระบวนการคัดสายพันธุ์ที่ดีและมีความแข็งแรงทนทานมารวมกันไว้ด้วยความเข้มข้นสูงของกระบวนการหมักและขยายเชื้อเพื่อให้เกิดการสร้างเอนไซม์ให้มากขึ้นเป็นพิเศษทำให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานและย่อยสลายมากกว่าเดิมเป็นพันเท่าเพียงหลังจากคุณเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยให้คุณปล่อยน้ำเข้านารุ่งขึ้นยำฟางให้จมน้ำแล้วฉีดพ่นหัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรในอัตรา1 ลิตรต่อน้ำ100 ลิตรฉีดพ่นให้ได้2 ไร่ทิ้งไว้ 3-4 วันแล้วตีดินด้วยรถตีดินทิ้งไว้ให้ครบ7 วันนับตั้งแต่วันฉีดพ่นคลาดนาพร้อมทำเลนเตรียมหว่านได้ทันทีหัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรจะทำการย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีดบริเวณหน้าดินให้หมดไปภายใน7 วันปัญหาข้าวดีดในแปลงนาของคุณจะหมดไปภายใน3 ฤดูกาลเพาะปลูกโดยเฉลี่ยใช้การลงทุนไร่ละ175 บาทสำหรับสิ่งที่เกษตรกรจะได้กลับคืนสู่แปลงนาของคุณนั้นมีค่ามหาศาลเช่นเราจะได้ปุ๋ยธรรมชาติจากการไม่เผาฟางข้าวปริมาณ800 กิโลกรัมถึง 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ส่งผลทำให้ผืนนาของคุณกลับมาสู่ความสมบูรณ์เหมือนในอดีตอีกครั้งนำความสมบูรณ์กลับมายังต้นข้าวทำให้ต้นข้าวแข็งแรงสามารถต่อสู้กับศัตรูพืชและโรคภัยต่างๆได้เป็นอย่างดี
เราลองมาฟังปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรตัวจริงเขาพบเจอกัน ว่าปัญหานั้นส่งผลกระทบอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้ถามว่า 30 ปีที่ผ่านมา เจอปัญหาอะไรมั่ง
ข้าวดีด
ข้าวดีด
ครับ
บ้าน
สมัยก่อนก็เป็นข้าวปนเนี่ยแต่สมัยนี้มันไม่ใช่เป็นข้าวดีด
ข้าวดีดมันเยอะไงแล้วโอ้โหมันก็ยังไงอ่ะ มันกินข้าวดีหมดเลยอ่ะ
ข้าวดีดหรือข้าววัชพืชมีลักษณะเหมือนต้นข้าวจนแยกไม่ออกข้าววัชพืชนี้แบ่งออกเป็นหลายประเภทเช่นข้าวหางข้าวนกข้าวดีดข้าวเด้งข้าวลายหรือข้าวแดงซึ่งเป็นข้าววัชพืชร้ายแรงในนาข้าวในระยะเริ่มต้นของการระบาดข้าววัชพืชหรือข้าวดีดจะแฝงตัวเข้ามาในนาข้าวเพียงไม่กี่ต้นหากไม่มีการกำจัดในระยะเวลา 2-3 ฤดูเท่านั้นข้าวดีดก็จะสามารถเพิ่มจำนวนเป็นหลายล้านต้นปกคลุมจนมองไม่เห็นต้นข้าวพี่น้องเกษตรกรต่างหาวิธีการต่างๆมาช่วยแก้ปัญหาแต่ก็ไม่เป็นผลดีเท่าที่ควรกลับส่งผลที่ทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกด้วย
ใช้ลาก แล้วก็ตัด
เกี่ยว
เกี่ยวอะ
ไม่ได้ส่งผลมาทางด้านแก้ไขที่ถูกต้องชัดเจนเลย ยิงเพิ่มปริมาณมากขึ้น
เพิ่มปริมาณมากขึ้น
โอ้โหทั้งลูดสารพัดอะ
ป้ายเขาเรียกป้ายนะป้ายแล้วก็อะไรอีก
ลูดใช้สองคนดึง
อ๋อใช้เชือกขึงชุบน้ำยา
ครับ
แล้วก็ลูดไป
ลูดไป
ได้ผลไหม
มันก็ได้มั่งไม่ได้มั่งมันที่โดนมันก็ตายมันก็แซงขึ้นมาใหม่
มันก็แตกขึ้นมาอีก
แต่ขึ้นมาอีก
ลำลูกกาเจอกันหมดไหม
ทุกเจ้าครับจ้างคนตัดก็ วันละ250อ่ะ
อ๋อพี่แก้ปัญหาด้วยการจ้างคนตัด
มาปีกายโดนไป20,000 กว่า
เฉพาะนี่นะ
ซึ่งเราขอเสนอการแก้ปัญหาที่ได้ผลอย่างชัดเจนเพียงระยะเวลาอันสั้นทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถทำนาได้อย่างต่อเนื่องและได้ผลเป็นที่น่าพอใจด้วย หัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตร หัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นเป็นน้ำหมักของกลุ่มจุลินทรีย์ที่ผ่านกระบวนการคัดสายพันธุ์ที่ดี และมีความแข็งแรงทนทานมารวมกันไว้ด้วยความเข้มข้นสูงของกระบวนการหมักและขยายเชื้อ เพื่อให้เกิดการสร้างเอนไซม์ให้มากขึ้นเป็นพิเศษทำให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานและย่อยสลายมากกว่าเดิมเป็นพันเท่า เพียงหลังจากคุณเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อย ให้คุณปล่อยน้ำเข้านา รุ่งขึ้นยำฟางให้จมน้ำแล้วฉีดพ่นหัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตร ในอัตรา1 ลิตรต่อน้ำ100 ลิตร ฉีดพ่นให้ได้2 ไร่ ทิ้งไว้ 3-4 วัน แล้วตีดินด้วยรถตีดิน ทิ้งไว้ให้ครบ 7 วันนับตั้งแต่วันฉีดพ่นคลาดนาพร้อมทำเลนเตรียมหว่านได้ทันที หัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตร จะทำการย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีดบริเวณหน้าดินให้หมดไปภายใน 7 วัน ปัญหาข้าวดีดในแปลงนาของคุณจะหมดไปภายใน 3 ฤดูกาลเพาะปลูก
ก่อนใช้ไร้ความเชื่อมั่น ความรู้สึกจะเป็นอย่างไร ลองไปฟังดูครับ เห็นแล้วเชื่อไหม
ก็ยัง50-50อยู่
วันแรกที่มายังไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจ บอกตรงๆว่ามันยังไม่มั่นใจ
หลังจากใช้หัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรไปแล้ว ผลจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ พวกข้าวเดินข้าวดีด
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกบาง
บางชัดเจนใช่ไหม
บางกว่าทุกปี ปีนี้บางขนาดนี้ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วนะ
ยุ่ยดีไหม
ยุ่ยมองไม่มีเลยฮะ
เห็นข้าวเห็นเม็ดข้าวดีดลอยมาอะไร
เห็น
เยอะไหม
เยอะคนก็ยังมาดูกันเลยว่ามันใช้ได้จริง
4 วันความรู้สึกของพี่เปลี่ยนแปลงไหม
ฟางยุ่ยดี
ฟังยุ่ยดี
เน่าเลย
พี่สันอย่าพูดเพื่อชมนะ
ไม่ได้ชมครับ
เอาตามความรู้สึกเลยไม่ดีก็ด่ามา
จริงเลยครับ
จริงนะ
ผมการันตีได้เลยว่า ของเขาดีแน่นอนครับ
สินค้ารับประกันความพอใจ 7 วันไม่ย่อยยินดีคืนเงิน